รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับนเน็ตเมืองเหน่อนะฮะกับช่องเมืองเหน่อไทยแลนด์ channel นะฮะหลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปมาเป็นเวลาค่อนข้างนานเลยนะฮะวันนี้ก็มาทำคลิปกันที่บ่อตกปลาบ้านดอนสุโขนะฮะ วันนี้เนื่องจากเจ้าของบ่อนะก็เชิญมานะฮะให้ช่วย test ปลาให้หน่อยนะฮะก็ <coughs> บ่อเขาปิดมาประมาณ 4 เดือนนะฮะ วันนี้ผมก็เลยลองมา test ดูนะว่าวันนี้นะฮะว่าปลาจะมีไซส์มีขนาดแค่ไหน แล้วก็ มีปลาอะไรบ้างที่จะมากินเบ็ดเราวันนี้นะฮะ ก็ยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะฮะ ว่าเราจะมีปลาอะไรมาให้ทุกท่านได้ชมนะฮะ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดนะฮะ คลิปใหม่ๆนะฮะที่เรา จะนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมนะฮะ ไปชมคลิปกันเลยครับผม Let's go ไป ช่วงนี้ปลานิลเล็กๆนะฮะปลานิลเล็กๆก็ค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะฮะ ข้างล่าง ลูกเกิดนะฮะก็เยอะนิดหนึ่ง แต่ปลานิลมีไซส์ก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ
Let's see.
โอ้โห มาแล้วเซฟไหนเดินมาดูไซส์ปลานิลสักหน่อยสิ ปลานิลก็ไซส์ก็จะประมาณนี้นะฮะประมาณ นี่มานี้ นี่ครับปลานิลก็จะไซส์นะฮะประมาณนี้ประมาณ 3-4 ขีดนะฮะบางตัวก็มีถึง 5 ขีดถึง แต่ไซส์ใหญ่ๆนะไซส์โลก็มีนะ ไปครับเดี๋ยวชมกันเรื่อยๆนะฮะ
Holy moly moly moly.
มาอีกหนึ่งหน่วยฮะ ก็ไซส์ก็เป็นปลาไซส์ค่อนข้างสวยนะฮะ อันนี้ผมขออยู่หลังกล้องแล้วกันนะวันนี้ ร้อนฮะให้น้องๆตกไปแล้วกัน ปลานิลก็นี่นะฮะไซส์ก็ไซส์เดียวกันเลยฮะไซส์เดียวกับตัวเมื่อกี้นะฮะที่ขึ้นมาโอเคเลยนะฮะปลาไซส์สวยนะฮะ กำหนดการบ่อเมื่อไรเปิดเมื่อไรนะฮะเตรียมรอกันได้เลยฮะทุกท่านนะฮะ นาๆนักตกปลานะฮะขวัญใจบ่อตกปลาบ้านดอนสุโขนะฮะก็ เตรียมตัวกันไว้เลยนะฮะ คงเร็วๆนี้ฮะเจ้าของบ่อก็เกินๆไปแล้วฮะใกล้จะเปิดแล้วนะฮะ ไงก็ รอติดตามกัน โอ้ย โอ้ยมองไม่เห็นเลยนะ
ตัวใหญ่ด้วย
เอาหุ่นขึ้นมา
ตัวใหญ่ด้วย
เอา ชุบไอ้โอ้ยตัวนี้ใหญ่
อ้วนใช่เหรอ
ตัวนี้อ้วนมากครับ ตกอยู่หลังกล้องนะฮะผมตกอยู่หลังกล้องนะ เชี่ยอึ๊บ ไซส์นี้ใหญ่ใหญ่เลยฮะตัวนี้ อ้วนอ้วนตุ๊บ ตกอยู่หลังกล้องฮะ ไหนดูไซส์ตัวนี้สิ
กินอะไรนะ
อันนี้ผมคือถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งนะฮะตอนนี้ อันนี้ปลาเฮ้ยปลากินหน้าดินฮะ สักครู่ครับ
โบแพงเลย
ชึกก็ให้นี่
แล้วก็เวที800พี่ก็เลยเมื่อกี้บอกเขาว่าต่อลงอีกหน่อยได้ไหมอ่ะในเครดิตคูดอน 14,800
อันนี้เป็นไซส์หน้าดินนี่เราตีหน้าดิน
ก็
ปลาก็
ให้เครดิตคูดอน
ไซส์สวยอยู่นะฮะ
แต่พี่อยาก
ปลาไซส์ดีเลยครับ ไปครับเดี๋ยวชมกันต่อนะว่าวันนี้เราจะได้ปลาประมาณกี่กิโลนะฮะ ไปครับ
น้ำมันหน้าตาดีเลยนะ ตอนนี้มันโล่เลยแหละมันเป็นทหารนะ
โอ้ยซ้ายขวาเลยเว้ยไม่รู้จะถ่ายตัวไหนก่อนเลย
เอาตัวดำ
แม่ ไหนปลามาโชว์นะครับน้าแหมว
เอาตัวดำ
ตอนนี้ขึ้นเรื่อยๆนะฮะขึ้นแบบว่า ตากล้องก็ อยากตกแล้วนะฮะคือ ปลากินจัดมากครับตอนนี้ ตกกันแค่พักเดียวเองครับตอนนี้ปลาน่าจะรวมๆแล้วก็น่าจะ10 กว่าโลแล้วฮะ แดดเปรี้ยงๆฮะร้อนๆเลยบ่ายๆเลยฮะปลากินจัดมาก
จากหางแตก
นะฮะเดี๋ยวตามชมกันเรื่อยๆครับผมอย่าเพิ่งไปไหนกันฮะ
ฮะโอเค
ตรงกำหนดเลย25
เด้งไปเอาปะ เดี๋ยวเอาให้โตโลปะ
เพราะว่าเดี๋ยววันเสาร์มาแล้วแบบไอ้นี่ไป คนเยอะไป เอาแค่นี้ฟรีว่ะ
ก็ได้เดี๋ยวอาทิตย์ก็ไปเอาก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้เขาเลิกงานไหมไปเอาก็ได้ เธอจะไปไหมล่ะถ้าไปหาอะไรกินก็ไป
อืม
เนี่ยได้ปลานี่ไง กับข้าวได้แล้ว
ใช่หนูตกไปเลยเอาไปกินเลย
ขอพี่เน็ตแล้วเนี่ย
จะเอากี่ตัวก็ตกไปเลย
อันนี้ตัวหนึ่งก็พอแล้ว พอกินเย็นนี้
จริงๆจริงๆปลาเล็กสองตัวนี้ก็ได้แล้ว
พี่หมูเอาพี่หมูเอารวมกันเอารวมเป็นตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
ตะเพียน confirm ใช่ไหมว่าพี่ปล่อยปลาจริง
<laughs>
<laughs> แต่ตะเพียนตัวเมื่อกี้มันออกลูก
อยากรู้ไงว่ามีปลาเล็กจริงป่ะก็เลยแบบ
มันมีปลาใหญ่
เอาขึ้นมาดูว่าไงว่ามีตัวเล็กอ่ะ
อ่ะสวายก็กินเมื่อเช้าเนี้ยยี่สกก็กิน
ทุ่มหายแล้ว
พี่ปล่อยเพื่อทดแทนว่า
มันจะมาอยู่
แข่งกินทำบุญก็ไม่ได้มาอีก
โดนแล้วเซฟโดนแล้วเซฟโดนแล้ว
ทำบุญมาป่ะจ๊ะ
โอเค
ทำบุญมาป่ะ
เห็นไหมเนี่ยชิงหลิวอ่ะ
วันอาทิตย์
มันจะมันตรงเนี้ย
เนี่ยอาทิตย์หน้าพี่หมูทำบุญอาทิตย์หน้า
ใช่วันอาทิตย์ค่ะ
ปลาอะไรอ่ะ อ๋อปลานิล หัวแต่คนนี้บังปลาที่พลาดเลยวะ
โอ้ยเด็กเว้น
<laughs> เออได้ช็อตวัดแล้ว
ใส่นี่ค่ะใส่นี่อ่ะ แข่งสัก10 ตัว 3แล้ว ให้บ้านนู้น นี่แค่มาเทสนี่พี่ก็สนุกแล้วเนี่ย
<laughs>
ถ้าวันนี้ลูกค้ามาพรึดนี่โอ้โห
โอ้ย ใสสวยทุกตัวเลยนะปลาได้ขึ้นมาเนี่ย
ใช่ไหม
ปลาใสดีทุกตัวเลย นะครับนะนักตกปลานะครับทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปนี้แล้วก็ถ้าอยากมาก็ติดตามเพจบ้านดอนสุโขไว้นะฮะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดนะฮะ
อะไร ได้
นี่ครับ เป็นผลประกอบการนะฮะ มาใกล้หน่อยครับกล้อง เป็นผลประกอบการนะฮะ2 ชั่วโมงไหมฮะอันนี้ผลประกอบการ2 ชั่วโมงนะครับ ก็ผลที่ได้ก็จะประมาณนี้นะฮะแล้วปลาไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ยฮะ กล้องมาดูใกล้ๆ ผลประกอบการก็จะประมาณนี้ฮะ คือช่วงนี้ นะฮะเดี๋ยวรอเจ้าของบ่อนะฮะเขาแจ้งรายละเอียดอีกทีนะฮะใครที่ติดตามเพจทาง Facebook บ่อตกปลาบ้านดอนสุโขนะฮะก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็เข้าไปติดตามไปนะฮะถ้าท่านใดอยากเข้ามาตกนะฮะก็รอเจ้าของบ่อนะฮะแจ้งรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้พวกผมก็ต้องขอลาไปก่อนเพราะว่าร้อนเหลือเกินบ๊ายบายครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะฮะและกดกระดิ่งนะฮะเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะที่เราลงไป และใน EP หน้าเราจะไปตกปลาที่ไหน ก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับ ไปครับบ๊ายบายครับผม